สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้แนนมีเมนูอาหารว่างมาฝากกันค่ะสำหรับเมนูอาหารว่างนี้อาจจะเป็นที่รู้จักของหลายๆคน ชื่ออาจจะคุ้นๆ นั่นก็คือเมนูไก่วิงซ์ซี้ดค่ะ อ่า คุ้นแล้วใช่ไหมแนนเคยทำไก่วิงแซบไปแล้วใช่ป่ะ วันนี้แนนจะมาลองทำไก่วิงซ์ซี้ดดู เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูวัตถุดิบในการทำไก่วิงซ์ซี้ดกันเลยนะคะ เริ่มด้วยนี่เลยค่ะ อันนี้เป็น เอ่อน่องปีกค่ะ เป็นน่องปีกส่วนบนอันนี้ก็จะเล็กๆแบบนี้ หาซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าตลาดสดทั่วไปค่ะ แป้งทอดกรอบค่ะ ผงมะนาวค่ะ แนะนำให้เอ่ออาจจะมีที่ฟู้ดแลนด์นะคะ ที่อื่นไม่แน่ใจเหมือนกัน พริกไทยค่ะ เกลือ พริกป่นละเอียดค่ะ ผงปรุงรสค่ะ อันนี้ก็เป็นผงกระเทียมค่ะ สำหรับอัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ FoodTravel ดอท ที วี ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะค่ะ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ อันนี้แนนจะทอดไก่ก่อนนะคะ แล้วก็โรยปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยค่ะ เหมือนเดิม ทีนี้ก็คลุกเคล้าให้ทั่วค่ะ แล้วเราก็จะนำไปชุบในแป้ง แป้งแบบแห้งๆอย่างนี้เลยนะคะ โอเค ใส่ลงไปเลย คลุกให้ทั่วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำลงไปทอดกันค่ะ โอเค ตอนนี้น้ำมันน่าจะได้ที่แล้ว ลองใส่ลงไปก่อนเลย และเดี๋ยวนั่นจะทอดให้หมดเลยนะคะ เราจะทอดให้สุกเหลืองกรอบแค่นั้นนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้ตัวปีกไก่ของเราก็ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ แนนก็ถ้าที่บ้านใครมีถุงใหญ่เนี่ยใช้เลย แต่พอดีแนนมีถุงเล็กก็เลยต้องใช้อย่างนี้ ใส่ตัวเครื่องปรุงลงไปนะคะ ใส่ลงไปในถุงทุกอย่างรวมกัน สำหรับตัวไก่วิงซ์ซี้ดอันนี้รสชาติมันออกจะเปรี้ยวนำใช่ป่ะคะ แนนเลยใส่ตัวผงมะนาวเนี่ยเยอะกว่าอย่างอื่น โอเค ทีนี้ก็เขย่าให้เข้ากันก่อน หรือจะใช้แบบคลุกเอาก็ได้นะคะ แบบที่แนนเคยทำตัวไก่วิงแซ่บ แต่อันนี้ค่อนข้างจะง่ายกว่านิดนึง โอเค มาเข้ากันแล้วใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ ได้สักสามชิ้นนะ นี่ ถ้าใครมีถุงใหญ่ๆอ่ะแนะนำให้ใช้ถุงใหญ่ๆนะอันนี้มันเล็กไปหน่อย แต่ใช้ได้อยู่ แค่นี้แหละเขย่าให้ตัวเครื่องปรุงเนี่ยมันเกาะที่ตัวไก่ เรียบร้อยแล้วเราก็จัดวางใส่จานเลย รสชาติมันอาจจะไม่ใช่สักร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะแต่ว่าใกล้เคียงอยู่เหมือนกันเดี๋ยวแนนขอไปเขย่าให้หมดก่อนค่ะเดี๋ยว มาจัดจานเสิร์ฟกัน ค่ะตอนนี้แนนก็เขย่าให้เครื่องปรุงคลุกกับตัวไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหน้าตาจะน่าทานแบบนี้รสชาติก็จะคล้ายๆกับไก่วิงแซบแต่ว่าตัวนี้ออกค่อนข้างจะเปรี้ยวนะเพราะว่ามันคือไก่วิงซ์ซี้ดค่ะ ทานคู่กับซอสมะเขือเทศหรือว่ามายองเนสก็ได้นะคะตามใจชอบเลยถ้าใครอยากทำเมนูนี้สามารถติดตามอัตราส่วนได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ FoodTravel ดอท ที วี ค่ะโค้งตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ FoodTravel ดอท ที วี สวัสดีค่ะ